This is the Maximumpartners Podcast, transforming people's lives.
ธุรกิจติดปีก by อนันต์ ณัฐรังสี สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการธุรกิจติดปีก by โค้ชอนันต์ ณัฐรังสีนะครับ รายการที่จะมีสาระดีๆ เกี่ยวเรื่องการบริหารจัดการธุรกิจนะครับ ก็วันนี้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องกลยุทธ์น่านน้ำสีคราม สี่วิธีการอยู่รอดบนท้องทะเลธุรกิจนะครับ เราต้องมาปรับแผนมาวางกลยุทธ์มาทำยังไงให้เราอยู่รอดนะครับ ในสภาวะที่หลายๆคนบอกว่าทำธุรกิจตอนนี้มันยากเสียเหลือเกินนะครับ ก็วันนี้เราก็มา sharing knowledge sharing ความรู้กันนะครับ เอา intention ก่อน เอา intention ก่อน ทำไมผมถึงอยากจะมาพูดถึงเรื่องเรื่องนี้ในวันนี้ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นความห่วงใย เป็นความ เป็นความรู้สึกว่าผมเองอยากให้ผู้ประกอบการในระดับ SME หลายๆคนรอดเนาะ หลายๆคนรอดจากวิกฤตเศรษฐกิจในรอบๆนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นความยากลำบากมากๆนะครับ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนเนาะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยฝ่าฟันธุรกิจสร้างธุรกิจมากับมือนะครับ ผมก็เชื่อมั่นว่าหลายคนคงไม่ได้อยากให้มันพังไปตอนอ่าวิกฤตอย่างนี้เนาะ หลายคนก็อยากจะนำพาให้รอด ก็วันนี้เราก็มาอัปเดตความรู้การเรียนรู้ว่าแล้วเราจะทำยังไงให้มันรอดกันได้นะครับ อ่าเรื่องนี้มันมาจากว่าอ่ามีหลายๆคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเข้ามาถามผมแล้วก็มาคุยกับผมว่าพี่นันทำไมผมเองเนี่ยมีการวางวิสัยทัศน์ไปแล้ว มีการวางกลยุทธ์ไปแล้ว แต่หลายๆครั้งเนี่ยกลยุทธ์เนี่ยมันไม่ได้และก็มันไม่สำลิดผลตามที่เขาได้วางไว้ ผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนเคยเกิดปัญหาอย่างนี้แน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยอยากมาตอบคำถามสำหรับพี่ๆเจ้าของกิจการที่เจอปัญหาตรงนี้ ผมอ้างอิงจาก knowledge จากความรู้เรื่อง Blue Ocean Strategy เนาะ Blue Ocean Strategy ก็คือกลยุทธ์ในน่านน้ำสีครามเนาะ ก็คนเขียนก็คือ W Chan Kim นะ W Chan Kim กับ Lenny เนาะ ก็ผมว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ดีนะครับ หนังสือที่ดีแล้วก็มีแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะ สำหรับใครที่มีเวลานะครับ ผมอยากให้เอาไปอ่านนะครับ ผมขออนุญาตตัดตอนไปตรงนี้ก่อน ข้ามขั้นตอนในเรื่องของการวางวิสัยทัศน์ การวางกลยุทธ์เนาะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะพอวางวิสัยทัศน์ตัวเองได้ วางเป้าหมายตัวเองได้ วางกลยุทธ์ตัวเองได้ แต่หัวข้อวันนี้ที่เราจะมาคุยกันคือ แล้วเราทำยังไงให้กลยุทธ์ที่เราวางไว้เนี่ยมันสำลิดผล เนาะ จากหนังสือเล่มนี้ครับ และก็จากประสบการณ์ที่ผมได้เข้าไปช่วยเจ้าของกิจการในหลายๆบริษัทเนาะ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือ เขาสรุปมาดีมากมันมี Key Point สอง Key ที่วันนี้เราเองจะต้องทำให้ Key Point สอง Key เนี่ยมันแข็งแรงและแข็งแกร่งขึ้นมา เรื่องแรก Key Point แรกเขาเรียกว่า Visualization Visualization คือการมองเห็น ผมจะเน้นย้ำกับผู้ประกอบการอยู่ตลอดเวลาครับ การมองเห็น การ visible เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ มันไม่ใช่แค่เฉพาะการใช้ชีวิตประจำวันของเรา การทำธุรกิจก็เหมือนกันครับ ถ้าวันนี้เราทำธุรกิจแต่เรามืดบอดเลย เรามองไม่เห็นเลยข้างหน้าเนี่ย โอกาสที่เราจะเดินไปข้างหน้าแล้วเราตกหลุมตกท่าตกคลองเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงเหมือนกันเนาะ ยิ่งในสภาวะโควิดอย่างนี้ ยิ่งในสภาวะวิกฤตอย่างนี้ ผมเชื่อมั่นว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เราก็อยากจะมองเห็น เราก็อยากจะรู้ว่าข้างหน้ามันมีอุปสรรคอะไร เราก็อยากจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราลงมือทำไปแล้วเนี่ย โอกาสในการสำลิดผลมันมีมากน้อยขนาดไหน นั่นคือ Key Point ตัวแรกคือคำว่า Visualization คือการมองเห็น นะครับ อีกตัวหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้เขียนไว้ผมชอบมากๆ ก็คือ เขาบอกว่าอีก Key Point ที่สำคัญก็คือคำว่า communication communication ก็คือการสื่อสาร เนาะวันนี้มันไม่ใช่แค่เรามองเห็นอย่างเดียว แต่เราอาจจะต้องมีการสื่อสารกับทีมของเราว่าให้ไปทางนู้นให้ไปทางนี้ ให้ชะลอ ให้หยุด ให้เดินหน้า ให้วิ่ง ให้เดินให้คลาน คือสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ผมว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง มันคือจังหวะในการเดินทาง บางจังหวะเราอาจจะต้องวิ่ง ทีมงานอาจจะต้องใส่เกียร์แบบโอ้โหวิ่ง <laughs> ผมก็ไม่อยากจะบอกว่าใส่เกียร์หมานะครับ <laughs> แต่ว่าแบบต้องวิ่งอ่ะ วิ่ง วิ่ง วิ่งแบบสุดชีวิตอ่ะ เพื่อที่ให้สามารถที่จะไปถึงจุดจุดหนึ่ง บางครั้งเราอาจจะต้องพัก พักบ้าง บางครั้งเราอาจจะต้องเดิน มันคือจังหวะชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นอย่างนั้นได้ เราต้องมีการสื่อสารกับทีมของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยในสองเรื่องเนี่ย visualization กับการ communication คือแก่นหลัก ของหนังสือเล่มนี้ที่เขาเขียนว่าเราจะผันและทำยังไงให้กลยุทธ์ที่เราวางไว้เนี่ยสำลิดผล ทีนี้พอเรามาลง in detail เขาบอกว่า ให้เราโฟกัส ใน big picture big picture คืออะไร big picture คือภาพใหญ่ขององค์กร สถานการณ์ปัจจุบันขององค์กรเนี่ยสิ่งที่เขาบอกคือเราต้องโฟกัสใน big picture นะตอนนี้อะไรเป็นเรื่องที่สำคัญ อะไรเป็นภาพใหญ่ที่เราจะต้องทำเราต้องทำตรงนั้น เนาะไม่ใช่ว่าเรื่องบางเรื่องมันยังไม่จำเป็นตอนนี้ เราไปโฟกัสมัน สุดท้ายเราก็จะเอาเวลาของเราไป burn ไปใช้ตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แน่นอนหลายคนแบบรู้สึกกังวล รู้สึกเครียด รู้สึกสิ้นหวัง ผมอยากให้ทุกคน ถอยหลังออกมาสักนิดหนึ่งครับ ถอยหลังออกมาสักนิดหนึ่งแล้วก็มาดูว่าอะไรคือ big picture อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่จะต้องทำถ้าวันนี้หลายๆคนเองรู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้จะปรึกษาใคร ผมก็อยากจะเป็นสื่อกลางนะครับ สามารถแชทเข้ามาในเพจของเราได้นะครับ เพจ businessbreakthru นะ มีอะไรที่ผมกับทีมโค้ชพอช่วยเหลือ advice support ได้ เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าเป็น knowledge เป็นความรู้ผมยินดีนะครับ ผมยินดีนะครับ แล้วเพราะว่าตอนนี้มันยากลำบากจริง ๆ นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ คนไม่รู้จะไปปรึกษาใคร ไม่รู้จะไปหารือใคร เอ๊ะจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะมาคุยมาหารือกันได้เนาะ ทีนี้สิ่งที่เขาบอกคือมันประกอบกันไอไอโฟกัสใน Big Picture เนี่ยมันประกอบกันไอสองเรื่องที่เป็นเป็นแก่นเนี่ยก็คือว่าเขาบอกว่าอย่างเงี้ย use visualization to see and communicate the big picture หมายถึงว่าให้เราใช้การมองเห็นเนี่ยในการเห็นภาพใหญ่ๆ พวกนี้แล้วก็สื่อสารใน Big Picture ลงไปกับทีมของเรา ในทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมด สี่ step ใหญ่ ๆ ในการ drive แล้วก็ในการขับเคลื่อนที่จะทำให้กลยุทธ์ต่างๆ มันเกิดความเป็นจริงได้ เขาบอกว่า step แรกก่อน step แรกก่อนเขาบอกว่า visual awaken อ่า visual awaken ก็คือให้เราเกิดการตื่นรู้ก่อน ให้เกิดการตื่นรู้ ให้เกิดการ awaken ให้เกิดการตื่นก่อน เขาบอกว่าวันนี้การที่เราจะตื่นหรือการที่เราจะรู้รับรู้ตรงนี้นั้นได้ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่า current situation หมายถึงว่าสถานการณ์ณปัจจุบันณตอนนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยใน step แรกก่อน ใน step แรกก่อน สิ่งที่เขาแนะนำก็คือว่าให้เราเริ่มมีการลองมองดูรอบๆข้างเรา ดูคู่แข่งเรา ดูสถานการณ์รอบๆข้างเรา compare ระหว่าง business เรากับ competitor หรือว่าคู่แข่ง ว่าตอนนี้แต่ละคนเขาทำอะไรอยู่แล้ว ใครใครปรับเปลี่ยนตัวเองในใครเปลี่ยนตัวเองเป็นยังไง เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะทำให้เรารู้ว่า as is ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่จุดไหน เราอยู่ที่ต่ำกว่าคู่แข่งเราไหม หรือว่าเราอยู่สูงกว่าคู่แข่งเราไหม หรือว่าเราวิ่งนำตลาดอยู่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนคือ เราต้องรู้ position ของเราก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหน เพื่ออะไร เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเริ่มวางแผนกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหน เรื่องนี้มันสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าถ้าวันนี้เราเองเป็นเจ้าตลาดอยู่ แล้วเราเองยังโอเคอยู่ แสดงว่า strategy หรือกลยุทธ์ตรงนั้นของเราอาจจะ work อยู่ก็ได้ แต่ถ้าวันนี้ market share เราเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ เราต้องเริ่มตื่นรู้แล้วนะครับ เราอย่าไปจมอยู่กับว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะกลับมาไม่ใช่ เราต้องเริ่มกลับมาวางแผนกลยุทธ์เพื่อที่จะทำให้องค์กรของเราสามารถที่จะไปต่อได้ นั่นคือ step แรกก่อน คือ current situation current situation คือรู้สถานะปัจจุบันก่อน นั่นคือ step แรกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หลังจากจบคลิปคลิปนี้ ผมอยากให้ทุกคนไปประเมินสถานการณ์ปัจจุบันของเราเทียบกับ benchmark ต่างๆ ตอนนี้คู่แข่งตลาดของเรามันเป็นยังไง แล้วก็มาเปรียบเทียบ นั่นคือ step แรกก่อนนะ step ที่สอง step ที่สอง ในการที่จะทำให้กลยุทธ์ของเรา success เขาบอกว่าอย่างนี้ visual exploration หมายถึงว่าให้เรา explore ออกไป ให้เราเริ่มอย่าคิดในกรอบ เริ่ม explore หมายถึงว่าคิดออกไปให้ในหลาย ๆ รอบด้าน เพราะงั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องวาง strategy option strategy option หมายถึงอะไร ให้เราวางทางเลือกต่างๆของกลยุทธ์ต่างๆ ขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พอเรารู้ as is ปัจจุบันของเราแล้วใน step แรกว่าเฮ้ยโหพี่นันมันไม่ไหวอ่ะมันเริ่มลำบากแล้ว สิ่งที่เราจะต้องเริ่มกลับมาใน step ถัดไปคือต้องมาเริ่มวาง strategy option หมายถึงทางเลือกของกลยุทธ์ต่างๆ บางอย่างอาจจะต้องลดลง ลดลงเช่นอะไร เช่น บางเรื่องบางเรื่องมันไม่จำเป็น เราอาจจะต้องลดตรงนั้นลงมา วางกลยุทธ์ในการลดค่าใช้จ่ายต่างๆ ลงมาบางครั้งอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆ นานา หรือมันมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็น เราจะต้อง reduce มันออกไป บางเรื่องมันไม่จำเป็นทำตอนนี้ เราก็ต้อง reduce มันออกไปเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคือ reduce ก่อน หรือบางครั้งเราอาจจะไม่ reduce ก็ได้นะ เราอาจจะเป็นการ create create อะไรใหม่ๆ อาจจะสร้าง business unit ใหม่ อาจจะหา product ใหม่ๆ เข้ามาขาย หรือว่าดูเทรนด์ดูกระแสตอนนี้เขาเป็นอะไรอะไรบ้าง บางครั้งมันเป็นเทรนด์สุขภาพ เราอาจจะเอาเทรนด์เรื่องสุขภาพ การเป็นเทรนด์ดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็เอาเทรนด์ผู้สูงอายุมา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ เราอย่าเพิ่งไปบล็อกความคิดว่าความคิดนั้นเป็นความคิดที่ไม่ดีไม่มีประโยชน์ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเองอาจจะต้องทำคือเราต้อง list เอา Option ออกมาให้ได้ก่อน list เอา option ออกมาให้ได้ก่อน เพราะว่ามันยังไม่ใช่อยู่ใน stage ที่เราเองจะมาเลือก option แต่ stage นี้ stage ที่สองเนี่ยนะเป็น stage ในการสร้างทางเลือกขึ้นมา สร้างทางเลือกขึ้นมานะครับ หรือบางครั้งเราอาจจะต้อง raise ขึ้น raise หมายถึงการยกระดับขึ้น เพิ่มความถี่มากขึ้น เช่นอะไร เช่น ตอนนี้เราอาจจะใช้เวลาในช่วงนี้ในการโทรหาลูกค้า จากเดิมที่เราโทรหาลูกค้าปีละครั้ง เราอาจจะโทรถี่หน่อย โทรไปคุย โทรไปหารือ โทรไปดูแล โทรไป support ลูกค้าบ้าง มันก็คือกลยุทธ์ในการ raise up ยกระดับมากขึ้น ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยเรายังจะทำเหมือนเดิมอยู่รอลูกค้าโทรหามา มันอาจจะไม่ได้เนาะไอเนี้ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเนาะกลยุทธ์ หรือว่าบางครั้งอาจจะมี eliminate eliminate หมายถึงว่าการตัดทิ้งยกเลิกไปเลยเนาะอย่างเช่น อย่างตัวผมเอง สมัยก่อนทำ Public สัมมนาต้องไปเจอกันที่โรงแรม มีคนเข้ามา สามสิบสี่สิบ คน ตอนนี้ eliminate ไปเลย คือยกเลิกไปเลยในสภาวะสถานการณ์นี้มันทำไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหมเพราะว่าโรงแรมก็เปิดไม่ได้ รัฐบาลก็ล็อกดาวน์อะไรอย่างเงี้ย ผมเลยบอกว่าวันนี้สิ่งที่เราเองอาจจะต้องทำเนี่ย เราต้องเริ่มสร้างทางเลือกขึ้นมา หา choice หาทางเลือกขึ้นมา ให้ได้เยอะๆนะครับ เขียนออกมา เขียนออกมา คิดไม่ออกถามโค้ช คิดไม่ออกถามเพื่อน คิดไม่ออกถามลูกน้อง ผมว่าเป็นเรื่องปกติครับ ผมเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่คิดอะไรได้เยอะๆเนาะ ผมก็เลยถามลูกน้องบ้าง ถามลูกทีมบ้าง ถาม partner บ้าง ถาม mentor ผมบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ นั่นคือ step ที่สองเนาะ และ step ที่สามครับ ในการที่จะทำให้ strategy หรือว่ากลยุทธ์ของเราเนี่ยเกิด success เกิดการประสบความสำเร็จเนี่ยเขาบอกว่าต้องฟัง feedback พอเราทำออกไปแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะบล็อกกับตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นกับตัวเองเยอะจนเกินไป ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราคิดกลยุทธ์ที่เราวางไว้มันจะดี สิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังคือการที่ผลลัพธ์จะออกมาดีหรือไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่เราเป็นตัวกำหนดเนาะมันต้องฟัง feedback เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำกับคนที่เป็นผู้ประกอบการ เวลาที่เราวางแผนกลยุทธ์ออกมาเราเอา product อะไรไปขายใหม่ๆ สิ่งที่เราอย่าลืมทำก็คือเก็บ feedback กับคนที่เป็นลูกค้าเรากลับมาด้วย ว่าเฮ้ยลองใช้ผลิตภัณฑ์ ลองใช้ product ตรงนี้แล้ว แล้วรู้สึกเป็นยังไงชอบไหม เพราะหลายคนเนี่ยลืมเรื่องนี้ไปเลยนะ เพราะว่าคิดออกมาทำออกมาเราก็มโนของเราว่าเอ้ย product ตัวนี้จะดี เป็นยังไงแล้วดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเราไม่เคยกลับไปเก็บเลย หลายครั้งหลายหนเนี่ยผมเองจะชอบทำ Facebook Live เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราได้สื่อสารกับคนที่เป็นลูกค้าโดยตรง เราได้สื่อสารกับคนที่เข้ามาคุยกับเรา ดีเขาก็บอกว่าดีไม่ดีเขาก็บอกไม่ดี หัวข้อยืดเยื้อเกินไปอะไร คือคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเรื่องนี้คือ หลายคน เวลาที่ลูกค้ามีคอมเมนต์หรือมีความแนะนำอ่ะจะชอบนอย จะชอบรู้สึกว่า fail แต่สิ่งที่ผมบอกคือเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่ลูกค้าเนี่ยเขาบอกเราหรือว่าเพื่อนเราบอกเราเนี่ยแสดงว่าเขารักเรา เขาอยากเห็นเราเองเนี่ยดีมากขึ้นเก่งมากขึ้น อยากให้กลยุทธ์ของเราเนี่ยมันเฉียบมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองจงรับฟังแล้วก็เอาสิ่งที่คนที่อยู่รอบๆตัวเราอะมาพัฒนาแล้วก็มาต่อยอดเนาะเรื่องนี้สำคัญนะสำคัญมากๆ แต่หลายคนเนี่ย ignore เรื่องนี้ไปเลย การรับรู้ว่าความพึงพอใจของลูกค้าเป็นยังไง หลายคนเนี่ยไม่มี channel ให้ลูกค้า feedback เลยนะ ลูกค้ามีแต่ซื้อ product หาซื้อ product ได้ แต่ ฉันอยากจะสื่อสารว่ามันจะต้องพัฒนาอะไรไม่มี เพราะกลัว เพราะเขากลัวว่ากลัวจะมีการ complain กลัวจะมีการตำหนิ ผมบอกอย่าไปกลัวครับ ให้เขาตำหนิมาให้เขา complain มา เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องพัฒนาอะไร ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หลายๆคนทำกลยุทธ์เนี่ยเราจะต้องเริ่มฟัง feedback ทำไมผมถึงบอกว่าหลายๆครั้งบางทีเราทำกลยุทธ์เนี่ยเราอย่าไปทำใหญ่มากจนเกินไป เราอย่าไปต้องถึงขั้นที่บอกว่าโอ้ฉันต้องลงทุนหลายพันล้าน หลายร้อยล้านสร้างโรงงานใหญ่ๆออกมา วันนี้ หลายคนธุรกิจพัง ผมเจอในรายการข่าวหลายๆคนที่มาออกมาตอนนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้เนาะถ้าในฐานะโค้ชเราเห็นว่าหลายๆคนเนี่ย invest เงินลงไปค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ตลาดเนี่ยบางครั้งเนี่ยในสภาวะบางอย่างเนี่ยมันมันอาจจะไม่ตอบรับ เราใส่ไข่ทุกใบลงไปในตะกร้าใบเดียวเนี่ยมันก็มีโอกาสเดินสะดุดขาตัวเองแล้วแม่งตะกร้ามันตกแตกไข่แตกทั้งหมดก็ได้ เพราะงั้นเนี่ยอย่าใส่ไข่หลายๆใบไว้ในตะกร้าตัวเองนะครับโอเค และเรื่องสุดท้ายและเรื่องสุดท้ายเนาะก็มีสี่ step เนาะ current situation ตัวหนึ่งรู้ว่า as is ปัจจุบันเราเป็นยังไง strategic option คือสร้างทางเลือกต่างๆ อันที่สามคือ feedback ฟัง feedback นะครับ และอันสุดท้ายก็คือเขาบอกว่า communicate strategy ก็คือการที่เราสื่อสารเนี่ยมันก็คือกลยุทธ์กลยุทธ์หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำสิ่งที่เราจะต้องทำเนาะเราต้องอยู่ในการสื่อสารกับทีมอยู่ตลอดเวลา ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า distribute your before and after strategy หมายถึงว่าให้เรากลับมาคุยแล้วก็ distribute ออกไปหมายถึงว่าส่งแจกจ่ายออกไป ดูว่า before กับ after มันเป็นยังไง บางครั้งกลยุทธ์เนี่ยสิ่งที่ผมอยากสื่อสารอยู่ตลอดเวลาคือกลยุทธ์มันคือสิ่งใหม่ๆคือสิ่งที่เราไม่ได้เคยทำเป็นประจำอยู่แล้วเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเอ้ยมันน่าจะดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าน่าจะดีบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ดีก็ได้ต่อให้เราไต่ตองเราคิดมาอย่างต่อเนื่องก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องอยู่ในการสื่อสารคุยกันอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราตัดสินใจทำเนี่ย สุดท้ายเนี่ย after หรือว่าผลลัพธ์เนี่ยมันดีอย่างที่เราคิดจริงไหมบางครั้งมันไม่ดีก็คือไม่ดีแล้วไม่ดีเรื่องอะไรเราจะได้ปรับเปลี่ยนเราจะได้ reduce เราจะยกเลิกเราจะได้ create อะไรใหม่ๆขึ้นมาอย่างที่ผมเล่าเมื่อกี้นี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่จะต้องทำก็คือเรื่องแรกคือ สื่อสารกับทีมก่อนเรื่องที่สองคือสิ่งที่เขาแนะนำตรงนี้ก็คือว่า ให้ support ทีมให้ support ทีมคุยกับทีมและสื่อสารกับทีมอย่างต่อเนื่อง เรื่องนี้หลายๆครั้งบางคนเนี่ย เวลาที่ทีมคิดขึ้นมาแล้วไม่ support ทีมแถมยัง kill ไอเดียบอกเฮ้ยไอเดียพวกนี้เป็นไอเดียที่แบบโหลยถ้วยเป็นไอเดียที่แบบไม่ดีใช้ไม่ได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอเราไป kill ไอเดียของทีมบ่อยๆสิ่งที่มันเกิดคือทีมอ่ะจะรู้สึก fail รู้สึกท้อแท้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วไม่อยากจะคิดแล้วไอเนี้ยไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยวันเนี้ย สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องอยู่ในการสื่อสารแล้วก็มาช่วยกันคิดช่วยกันวางแผน support ทีมเพื่อทำให้ทุกๆกลยุทธ์ที่เราคิดมาแล้วมันมีโอกาสที่จะ success เนี่ยให้มันสามารถที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จได้ ผมเชื่อมั่นนะครับว่าวันนี้ ถ้าเรายังทำ อย่างนี้อย่างต่อเนื่องทำงานเป็นทีมทำงานเป็นระบบอยู่ในการสื่อสารเห็นเด่นชัดว่ากลยุทธ์ต่างๆที่เราวางไว้เนี่ยมันมาถูกทางหรือผิดทางเนี่ยโอกาสในการที่เราจะรอดผ่านวิกฤตตรงนี้มันจะไปได้แน่ๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆเจ้าของกิจการทุกคนทีมงานทุกคนในการก้าวผ่านวิกฤตตรงนี้นะครับในการช่วยกันคิดวางแผนเพื่อให้เอากลยุทธ์ดีๆเข้ามาใช้ในการที่จะนำพาธุรกิจของเราให้อยู่รอดตอนนี้นะครับก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับขอขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับว่าวันนี้การที่เราอยู่รอดได้มันก็คือการทำงานเป็นทีมนะครับก็ขอขอบคุณจากใจนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามสาระดีๆกับรายการธุรกิจติดปีกนะครับ by โค้ชอนันต์ณัฐรังสีนะครับในหลายๆช่องทางทั้งทาง YouTube Podcast นะครับ Facebook นะครับหรือว่าทาง Blockdit นะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดจริงๆก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับก็อาหารเสริมจาก เอ ยู Farm นะครับคอดี้พลัสนะครับเห็ดหลินจือแดงเพื่อสุขภาพนะครับก็ขอขอบคุณนะครับจากใจนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับสาระดีๆกับธุรกิจติดปีก by โค้ชอนันต์ณัฐรังสีนะครับสวัสดีครับ ข่าวดีครับ ตอนนี้ทาง Business Breakthrough ได้เขียนหนังสือ Just Change แค่เปลี่ยนธุรกิจก็ติดปีก ผมและทีมที่ปรึกษาได้เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาจากประสบการณ์เจ็บๆกว่า ห้าร้อย SME หนังสือที่มาจากเรื่องจริงของธุรกิจแบบเจ็บจริง ไม่มีตัวแสดงแทน เพื่อให้ธุรกิจของคุณไม่ต้องเจ็บจริงอีกต่อไป สามารถหาซื้อได้แล้วที่ ซี เอ็ด Book ร้านนายอิน และร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศไทย
This is the Maximumpartners Podcast, transforming people's lives.